สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆ โปรโมชั่นดีๆ จากทางวัตสันมาประชาสัมพันธ์นะครับผมก็วันนี้นะครับที่วัตสันนะครับมีโปรโมชั่นนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันกรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับช็อปที่ร้านวัตสันหรือวัตสันออนไลน์สามร้อยบาทขึ้นไปนะครับวงเล็บหลังหักส่วนลดแล้วนะครับลุ้นทองหนึ่งบาททุกวันมูลค่า สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะฮะอันนี้คือมูลค่าทองคำณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับวันละหนึ่งรางวัลรวมยี่สิบแปดรางวัลก็คือยี่สิบแปดวันนะฮะก็ก็แจกวันละวันวันละเส้นหรือเปล่าว่าทองคำนะ <laughs> แบบลุ้นไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นสร้อยคอหรือเปล่าหรือว่าเป็นทองแท่งนะครับแต่ว่าได้ทองเขาแจกทองวันละทุกวันอ่ะวันละหนึ่งบาทอ่ะเออนะครับ รวมยี่สิบแปดรางวัลก็คือทั้งหมดยี่สิบแปดวันนะครับเราก็คือเราต้อง ไปซื้อสินค้านะครับที่วัตสันสามร้อยบาทขึ้นไปนะครับพิเศษสมาชิกวัตสันรับวัตสันพอยต์เท่ากับราคา ทองคำนะครับมูลค่ารางวัลละ สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับและได้ลุ้นสิทธิ์ลุ้นทองสองสิทธิ์นะครับลุ้นบัตรกำนัลมูลค่ากว่า สามแสน บาทเฉพาะ สมาชิกวัตสันนะครับผมก็ สมาชิกวัตสันที่มียอดซื้อสูงสุดนะฮะรับวัตสันพอยต์นะครับหกล้านคะแนนนะครับจากยี่สิบแบรนด์ดังประกาศผลนะครับวันที่ยี่สิบสามกันยาก็สรุปก็คือว่า นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนถึงวันที่ อะไรอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหานี้นะครับเขาทางวัตสันจะแจกทอง วันละหนึ่งบาทนะครับเป็นจำนวนยี่สิบแปดวันนะครับโดยการเราต้องไปซื้อสินค้าที่วัตสันสามร้อยบาทหลังส่วนลดนะครับหรือว่าไม่เข้าใจกติกาอะไรยังไงลองไปที่วัตสันและถามพนักงานดูนะครับว่าเอ้ยแล้วอันเนี้ยเราได้ลุ้นทองยังไงหรอฉลองครบยี่สิบหกปีนะครับลุ้นทองสะใจทั้งเดือนนะครับอันนี้วัตสันฉลองครบยี่สิบหกปีแล้วนะครับเขาก็เลยแจกไปเลยยี่สิบแปดรางวัลนะครับทุกวันนะครับผมก็สำหรับใครที่ซื้อพวก ดักพวก drugstore อยู่แล้วพวกสินค้า drugstore พวกเครื่องประทินผิวหรือว่าพวกเวชสำอางอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถไปที่วัตสันได้แล้วก็ซื้อให้มันถึงยอดสามร้อยบาทหลังส่วนลดนะแล้วก็จะได้ลุ้นนะครับวิธีการลุ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องถามทางอ่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบจะตัดผ่านคะแนนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบพอเราจ่ายปุ๊บแล้วคือใบเสร็จ ยอดครบปุ๊บไปสมัครสมาชิกปุ๊บก็คือได้ลุ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยตาม ตามข้อมูลในบัตรสมาชิกหรือเปล่าเนาะอันนี้ต้องถามทางพนักงานละกันนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ของทางวัตสันนะครับก็เฮียเอามาแบ่งปันกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณวัตสันด้วยนะครับแล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ฉลองครบ ยี่สิบหก ปีของวัตสันแล้วนะครับเติบโตมาด้วยกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะฮะถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี้เองนะครับวิธีการเล่นของวัตสันนะครับเดี๋ยวเฮียต่อในท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็วิธีการเล่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าวัตสันทุกสาขาเมื่อซื้อสินค้าวัตสันครบสามร้อยบาทต่อขึ้นไปต่อใบเสร็จสามารถเลือกลุ้นรางวัลได้สองช่องทางเช่นซื้อสินค้า หนึ่งพันสามร้อย บาท ในหนึ่งใบเสร็จรับหนึ่งสิทธิ์นะครับถ้าเกินสามร้อยบาทก็ก็ก็ได้หนึ่งสิทธิ์ถ้าเป็นสมาชิกวัตสันนะครับลูกค้าจะได้สิทธิ์เพิ่มอีกหนึ่งสิทธิ์รวมเป็นทั้งหมดได้จะได้สองสิทธิ์นะครับในการลงทะเบียนครั้งเดียวนะครับวิธีการ ลงทะเบียนก็คือร่วมผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับจะต้องแอดวัตสัน ที เอช นะครับ กดไอคอนเพื่อนำสู่หน้าลงทะเบียนนะครับหลังจากนั้นก็โดยจะต้องลงทะเบียนภายในวันนั้นเลยนะฮะสมมุติซื้อวันนี้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเอ่อส่งภายในวันนี้นะครับห้ามห้ามเก็บใบเสร็จไว้เกินวันน่ะก็คือสมมติซื้อวันนี้ก็ต้องส่งภายในวันนี้นะครับไปส่งพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็คือถือว่า ผิดกติกานะฮะกรอกชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขสมาชิกวัตสันแล้วก็มาเอ่อหรือว่าเบอร์โทรสมาชิกวัตสันถ้ามีนะครับอัปโหลดใบเสร็จขึ้นระบบนะครับช่องเอ่อช่องทางที่สองร่วมลุ้นรางวัลผ่านสแกน คิว อาร์ Code ที่ร้านวัตสันนะครับนำไปลงทะเบียนนะคะโดยจะต้องลงทะเบียนภายในวันนั้นนะซื้อวันนี้ก็ต้องลงภายในวันนี้นะครับกรอกชื่อนามสกุลนะครับหมายเลขสมาชิกวัตสันนะครับถ้ามีนะครับแล้วก็ อัปโหลดใบเสร็จนะครับผมจะต้องเก็บใบเสร็จในการรับรางวัลด้วยนะครับถ้าเกิดว่า เราจะเล่นเล่นรายการนี้นะครับต้องเก็บใบเสร็จไว้นะครับ สรุปก็คือ เขาจะจับทั้งหมดนะครับ จับครั้งที่หนึ่งจับทั้งหมดสี่รางวัลนะครับก็จะมี จะมีทองรูปพรรณจำนวนสี่รางวัลนะครับแล้วก็อ๋อก็คือเขาจะ จับทั้งหมดสี่รางวัลครั้งที่หนึ่งครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่ เอ่อทั้งหมดเนี่ยจับทั้งหมดเอ่อเดี๋ยวนะดูก่อน ห้าครั้งนะครับจับทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็ครั้งแรกเนี่ยก็คือใบเสร็จเนี่ยจะต้องส่งอ่า ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยาเอ้ยกรกฎาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎานะครับอันนี้คือจับครั้งแรกจะจ่ายจะจ่ายรางวัลนะครับก็จำนวนสี่รางวัลทองนะก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเหมือนจะจับ เอ่อ เป็นสัปดาห์ไปนะครับก็ จะจับเหมือนเหมือนเหมือนรวบยอดมาแล้วก็จับเป็นสัปดาห์ไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับจำนวนเจ็ด เจ็ดรางวัลอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้เนาะเออ แต่ว่าเหมือนจะเหมือนเหมือนว่า <coughs> เหมือนจะรวบรวมยอดมาแล้วก็จับครั้งเดียวอย่างเงี้ยเจ็ดรางวัลประมาณนี้คือไม่ได้จับทุกวันนะหมายถึงว่าสัปดาห์นี้รวมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันถึงวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้เจ็ดวันเนี่ยแหละก็เออไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะก็ก็ประมาณนี้ละกันเออประมาณว่าสัปดาห์นึงอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เขาจับทุกวันพฤหัสบดีใช่ไหมฉะนั้นก็ <coughs> แต่ว่าก็จะมีว่าระยะเวลาที่ส่งชิ้นส่วนจากวันไหนถึงวันไหนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ประกาศผลทุกวันศุกร์นะครับประมาณนี้ถ้าใครที่อยากมาอ่านข้อมูลเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับว่าเออมันเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็คือต้องเอาใบเสร็จเนี่ยไปส่งใน ไลน์ หรือว่าส่งทาง คิว อาร์ Code หลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บใบเสร็จไว้นะครับแล้วก็มาดูประกาศรางวัลทุกวันนะครับประมาณทุกวันศุกร์นะครับว่าเราได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับเวลาเคลมทองอย่างเงี้ยถ้าเราได้เราก็ต้องเก็บใบเสร็จไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบนะครับเดี๋ยวเฮียฝากลิงก์ให้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ